สวัสดีครับเด็กๆครับวันนี้พี่ปอมาพูดถึงเรื่องของเอกลักษณ์ตรีโกณมิตินะครับต้องบอกว่าเอกลักษณ์ตรีโกณมิติเนี่ยถ้าเป็นของม ห้า เรามีที่มาที่ไปเราพิสูจน์มาจากเรื่องของ วงกลมหนึ่งหน่วยนะครับเราพิสูจน์มาจากเรื่องของวงกลมหนึ่งหน่วย จากวงกลมหนึ่งหน่วยถ้าเป็นลูกศิษย์พี่ป๊อปนะต้องพิสูจน์ได้เลยว่าเฮ้ย ค่า x คืออะไรค่า y คืออะไร นะครับ sin กับ cos คืออะไรยังไงบ้างและพิสูจน์เอกลักษณ์มาจากตรงไหนนะครับแต่วันนี้ไม่ได้มาถึงขั้นพิสูจน์ขนาดนั้นเรามาเล่าให้ฟังเลยดีกว่าว่าเอกลักษณ์ตรีโกณมิติคืออะไรนะครับ sin กำลังสองทีต้าบวก cos กำลังสองทีต้าเท่ากันหนึ่ง นะครับเอกลักษณ์ตรีโกณมิติกล่าวว่า sin กำลังสองบวก cos กำลังสองเท่ากันหนึ่งวิธีการเขียนนะครับเด็กๆฟังพี่ปอมนะวิธีการเขียนกำลังสองเราจะเขียนตรงนี้นะครับไม่ใช่เขียนตรงมุมนะครับไม่นะครับ อ่ะอันเนี้ยเป็นสูตรที่ทุกคนต้องยึดไว้เป็นสรณะต้องยึดไว้เลย sin กำลังสองบวก cos กำลังสองเท่ากันหนึ่งนี่คือเอกลักษณ์ตรีโกณและจากสูตรเนี้ยสามารถพิสูจน์สูตรหรือว่าสร้างขึ้นมาได้อีกสองสูตรคือแต่จะบอกว่าถ้าเป็นพี่ปอมนะพี่ปอมจำสูตรหลักสูตรเดียวและสูตรอื่นเราใช้การ จำวิธีการพิสูจน์เอาเราเข้าใจวิธีการพิสูจน์เอาว่าทำยังไงดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องนั่งจำเยอะ การพิสูจน์อันแรกก็คือ ถ้าพี่ป๊อปเอาไซน์กำลังสองหารตลอดครับ เอาไซน์หารตลอดเด็กๆครับไซน์หารด้วยไซน์ได้หนึ่ง อันที่สอง cos หารด้วยไซน์ ปกติเรารู้อยู่ว่า tan คือไซน์ส่วน cos tan คือไซน์ส่วน cos เพราะฉะนั้น พอ cos ส่วนไซน์คือส่วนกลับของ tan คือ cot นะครับ ต่อไปหนึ่งส่วนไซน์ส่วนกลับของไซน์คือ cosec ครับ กว่าจะมาถึงตรงนี้เด็กๆต้องได้อย่างแม่นยำนะไซน์ cos tan cosec sec cot อะไรเป็นส่วนกลับอะไรต้องได้หมดนะครับ ต่อไปอีกอันนึงนะครับที่ต้องรู้ก็คืออันนี้คือเอาไซน์หารตลอดอีกสูตรหนึ่งก็คือเอา cos หารตลอดครับ นี่ครับไซน์ส่วน cos ได้ tan นะครับ แล้วก็ cos ส่วน โอ โอ cos ส่วน cos ได้หนึ่ง แล้วก็สุดท้ายหนึ่งส่วน cos ได้ sec นะครับ ก็วันนี้พี่ป๊อปมาเล่าสามสูตรซึ่งเด็กม ห้า ต้องรู้เด็กม ห้า ต้องรู้เด็กม ต้นรู้ก็ดีเด็กม ห้า นี่คือบังคับเลยว่าต้องรู้และพิสูจน์ให้ดูแล้วว่าพิสูจน์มาจากไหนนะครับแล้วก็เล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าจริงๆตัวเนี้ยพิสูจน์มาจากวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับอ่ะโอเคนะครับแล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าครับเด็กๆนะสวัสดีครับ